คนก็เก่า รถก็เก่า แต่อะไหล่ไม่เก่า เพราะเข้ามาที่ ซี แอล อะไหล่ยนต์ ซี แอล อะไหล่ยนต์ มีอะไหล่ใหม่ทุกชิ้น ทั้งอะไหล่เครื่องยนต์ อะไหล่เกียร์ เกียร์ทั้งลูก ไส้เกียร์ อะไหล่ช่วงล่าง โช้คอัพ ชุดติดตั้งพวงมาลัย power rack power หม้อลม อินเตอร์คูลเลอร์ มอเตอร์ปัดน้ำฝน มอเตอร์ยกกระจก ถังน้ำมัน ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณ
C L C L C L อะไรยนต์
ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันยินดีต้อนรับทุกท่านที่ขับรถ Mercedes-Benz ที่ซ่อมที่ไหนไม่จบมาได้เลยครับ มาให้ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันแก้ไขให้ครับ ด้วยประสบการณ์ของช่างโดยเฉพาะพี่หมอ Dr.Car เอง เป็นช่างเบนซ์มาก่อนครับ ถ้าซ่อมที่ไหนไม่จบมาซ่อมที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเลยครับ รับรองว่าดูแลท่านอย่างดีครับ ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันของเราอยู่ที่สุขุมวิทร้อยเจ็ดปากซอยแบริ่งหกสิบแปดทีมงานของศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันคอยรับใช้ท่านอยู่ครับเฮ้ย
คนพัน S ไฟแรงอึดทนลุยไปด้วยกัน S Series ไม่ต้องกลัวอะไร แล้วกล้าการันตีว่าชื่อนี้ทนสะใจ ชีวิตซีรีส์นี้ยังต้องไฟอีกไกล มี S Series ไม่ต้องกลัวหมดไฟถึงตัวกระเจี๊ยบแต่ไฟมันไม่นิดทนทุกระยะมันทนกว่าจะคิดไว้ S Series R S Series ติดเครื่องอีกทีก็ยังพุ่งได้อีกไกล
ทนไฟแรง คุ้ม เพราะนวัตกรรมแผ่นธาตุ S-Type Element สุดล้ำจาก เอฟ พี Battery รุ่น S Series ทนได้ใจ พลังไฟสูง